สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 27 นะครับตุลาคมนะครับ2566นะครับ ส่วนแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 25 นะครับ ตุลาคมนะครับ2566นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น4วิ่ง4รูด4นะครับก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ตัวกลับนะครับ0440นะครับ ผลก็คือ480กับ04นะครับก็ วันนี้ก็กลับมาเข้าอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับ ก็จะให้นะครับเด่นอยู่ที่นะครับ เด่น4นะครับตัวรองก็คือ1นะครับ เด่น4รอง1จับคู่นะครับ40 41 45 48 49 10 15 18 16แล้วก็19นะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชม อาจจะเบิ้ลนะครับ เลข3ตัวนะครับ041 4 4 1 5 4 1 8 4 1 9 4 1 แล้วก็6 4 1นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ